โยยังเจ๋งเลยดูดิ นี่ตัดไม้แบบทีเดียวนะครับผมก็ต้องสวัสดีด้วยนะครับ อยู่กับผม BK1 นะครับผมวันนี้ผมก็มีมอดมือถือหรือว่า add-on นะครับผมตัดไม้แบบทีเดียวนะครับผมได้ทุกไม้นะครับผมมาฝากทุกคนนะครับผมใครที่นะครับผมกำลังหา add-on นะครับหรือมอดมือถือตัดไม้แบบทีเดียวอยู่นะครับผมโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องพึ่งเจ้าขวานพวกนี้เลยนะครับผมผมบอกเลยนะขวานพวกนี้นะครับผมไม่ต้องไม่ไม่สำคัญมากนะครับผมเฮ้ยมาไงเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขอจัดการแป๊บนึงนะครับ โอเคโอเค คือเราไม่ต้องพึ่งพวกเจ้าขวานพวกนี้เลยเพราะว่าเราเนี่ยสามารถใช้มือเปล่าตัดได้แล้วก็ความเร็วนะผมบอกเลยครับเท่ากับขวานเลยนะครับดูดิ นะครับนี่ มาแล้วนะครับผม ก็คือเนี่ยเราลองใช้มือนะครับอันนี้แบบต้นไม้แบบยาวขึ้นมาหน่อยนะครับผม อ่ะ คือการที่เราทุบไม้แบบครั้งครั้งครั้งแรกนะครับมันจะช้าเพราะว่าเราใช้มือแต่ถ้าไม้นะครับมาถึงเปลือกแล้วคุณผู้ชมดูนะ นี่ครับ มันจะเร็วเกือบเกือบเท่าขวานเลยนะครับโดยเราเนี่ยไม่ต้องพึ่งขวานมากนะครับแต่ขวานนะครับผมก็จะเพิ่มความเร็วให้เรานะครับในการตัดครั้งแรกนะครับผมเพิ่มขึ้นนะแต่ก็ถ้ามาถึงเปลือกไม้นะครับความเร็วก็จะไม่แตกต่างกับการใช้มือมากเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมมาทดสอบให้ดูนะครับผมก็นี่ครับตัดทีเดียวเลยนะครับตกมาแบบทีเดียวเลยนะครับซึ่ง add-on ที่ผมรีวิวไปครั้งที่แล้วนะครับผมมันจะตัดแบบทีเดียวเหมือนกันแต่พวกไม้พวกนี้ครับจะตัดไม่ค่อยได้นะครับผมมันจะตัดแบบทีเดียวไม่ได้แต่ครั้งนี้เขาอัปเดตแล้วนะครับผมตัดแบบทีเดียวได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไม้แบบนี้ตัดได้ไหมนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันฮะนะผมแบบนี้เลยแล้วกันฮะ นี่ ปึ๊บนี่ครับทุกคน นี่ นี่ นี่ครับ ทีเดียวหมดเลยครับผมไม้แบบใหญ่นะครับแล้วก็สูงนะครับสามารถตัดแบบทีเดียวได้นะครับผม โคตรสุดโคตรสุดนะครับ เดี๋ยวมาดูต้นนี้นะครับต้นนี้ดูมามาดูกันว่าตัดได้ไหมนะครับ มามาชมกันครับ นี่นะครับผมทุกคน ตกแบบทีเดียวเลยครับ ไม่ต้องเสียเวลาในการตัดแบบหลายทีนะ อ่ะมาดูครับแบบนี้ครับผมมาดูกันว่าจะได้ไหมนะครับ เฮ้ย ผมโดนหลายทีเลยนะกับกับอืมกับสลามสลามนะครับโอเคผมปิดแป๊บหนึ่ง โอเคมาครับเดี๋ยวเรามาตัดกันต่อนะฮะรู้สึกว่าตัวนี้คือของเต็มเลยนะโอเคครับเรามาตัดกันต่อนะครับ นี่ครับ นี่นี่นี่ครับผมก็ตกมาแบบทีเดียวแบบนี้เลยนะครับ โอเค ต้นนี้นะครับต้นนี้อาจจะตัดยากนิดนึงนะผมไม่รู้ว่าจะ ได้ไหมครับเรามาดูกันฮะ นี่ครับ ก็ตกมาแบบทีเดียวเหมือนกันเลยนะครับผม นี่ได้นะครับผม ปรากฏว่าไอ้ต้นนี้ได้นะครับผม ซึ่งไอ้ add-on อันเก่านะใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็มาถึงต้นสุดท้ายนะครับผมก็ต้นนี้นะครับ ไอ้ add-on อันเก่าเนี่ยตัดไม่ได้ แต่มาดูกันรอบนี้ว่าจะตัดได้ไหมนะครับ เราใช้มือเปล่าเลยนะครับ มือเปล่าทุบเลยนะครับ มาดูกันฮะ มาดูกันฮะ นี่ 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 เรียบร้อยทุกคน ตัดได้ครับผม ตกหมดทุก ทุกบล็อกเลยนะครับผม ก็สามารถใช้ได้นะ สำหรับ อ่า มอดมือถือหรือ add-on นะครับ กับการตัดไม้แบบทีเดียวนะครับ สามารถใช้ได้เหมือนกันเลยนั่นเองนะครับทุกคนนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นไม้สูงไม้แบบไหนนะครับผมก็สามารถตัดได้นะครับผม นี่ครับ นี่หลักฐานเนาะ โอเคนะครับผมก็ลิงก์โหลดนะครับผมก็อยู่ทางคำอธิบายเลยนะครับผมก็สามารถไปโหลดเล่นกันได้นะครับผมสำหรับ แอดออนตัดไม้แบบทีเดียว หรือมอดมือถือตัดไม้แบบทีเดียวนั่นเองนะครับผม โอเค วันนี้ก็มาสั้นๆนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม มันแค่โชว์แค่นี้แหละนะครับ ใช้มือเปล่าได้นะครับ ไม่ต้องเป็นต้องใช้ขวานนะครับผม แต่ขวานเนี่ยจะทำให้เราตัดครั้งแรกได้ไวขึ้นนะครับผม แต่ก็การตัดแบบถ้าถึงเปลือกแล้วนะครับผมก็จะเท่ากันเลยนะครับผม โอเคครับผม มาสั้นๆเนาะวันนี้นะครับผม ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม วันนี้ก็เดินทางมาถึง หนึ่งหมื่น ติดตามแล้วนะครับผม ต้องขอบคุณมากนะทุกคนนะฮะที่ช่วยกันสนับสนุนผมเนาะ โอเคครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย